สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปครอบครัวสายบุญออนทัวร์ มาทำบุญที่วัดพระธาตุวาโย หรือว่าวัดห้วยน้ำซับนะครับ อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับคลิปนี้ฮะเป็น คลิปที่สองนะฮะหรือว่า Ep สอง วันนี้ก็ขออนุญาตใส่หมวกเลยนะฮะแดดค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับ ครอบครัวสายบุญออนทัวร์ก็ มาทำบุญนะฮะเพื่อ จะมากราบขอพร รวมไปถึงขอพร ศาล พญานาคานะครับ เราก็เดินทาง เข้าไปข้างในพร้อมๆกันกับครอบครัวสายบุญออนทัวร์กันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะฮะ หลายๆท่านที่ ว่างเว้นจากภารกิจในการทำงานนะฮะก็ พาครอบครัวมากราบ ขอพรและสักการะ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศ ช่วงตอน เที่ยงวันนะครับ แดดค่อนข้างจะแรงมากๆนะฮะ
เอาสาธุโยม ช่วงบ่ายๆคนก็ จะเยอะขึ้นนิดนึง ก็ด้วยสภาวะต้อง บางท่านบางคนก็กลัวโรคภัยไข้เจ็บเองใส่แมส ใส่แมสปิดจมูกโยม
นี่ก็คือทางด้านวิหาร
เออ
หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ หลายๆท่านก็มาขอพรกับตรงนี้ หลายๆท่านเลยนะ
ใช้แมสปิดจมูกให้เรียบร้อย
ก็มีการป้องกันโควิด
ช่วงบ่ายวันนี้โยม
เป็นอย่างดีนะครับ
เหรียญรุ่นปลดหนี้โชคดีตลอดกาลแก้ปีชงตรงปีเกิดเหลืออยู่ตรงนี้ ยอดสุทธิก็ประมาณห้าสิบเหรียญ
อันนี้ก็คือในส่วนทางเข้าของ อ่า ที่เราจะเข้าไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะฮะก็เป็นการ คัดกรองโควิดนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับคอย บริการ วัดอุณหภูมินะครับ
วัดอุณหภูมิล้างมือนะครับ
วัดอุณหภูมิล้างมือนะครับเนี่ยฮะ โอเค
ไหว้พระในเจดีย์นะครับ เข้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องบูชาดอกไม้นะครับ
นี่อีกมือหนึ่งครับ
ไหว้พระธาตุเจดีย์นะครับวัดอุณหภูมิล้างมือแล้วเข้าเจดีย์ได้เลยนะครับ
เนี่ยก็คือ เพื่อเพื่อความปลอดภัยของ
ด้านในเจดีย์มีดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้บูชาต่างหากบูชาบูชานะครับ
หลายๆท่านที่เข้ามาทำบุญที่วัดพระธาตุวาโยแห่งนี้แล้วนะครับ
ถ้าบูชาดอกไม้ธูปเทียนไหว้หลวงพ่อปลดหนี้วัดอุณหภูมิล้างมือแล้วไปทางซ้ายนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับในช่วงยุค
บูชาที่เต็นท์สีฟ้าแล้วเดินลอดเต็นท์ไปไหว้หลวงพ่อปลดหนี้ที่วิหารได้เลยนะครับ
โควิดแบบนี้นะฮะ มาที่นี่ก็
พญาชมพูนาคราชจะอยู่ด้านทิศตะวันออกของโบสถ์นะครับ
ก็มั่นใจในระดับหนึ่งนะฮะที่ มี การฆ่าเชื้อเบื้องต้นนะครับที่
ไหว้พระธาตุล้างมือแล้วเข้าไปได้เลยนะครับ
หลายๆท่านได้มั่นใจกัน
บูชาดอกไม้ทุก ไหว้พระธาตุเจดีย์
อันนี้ก็คือในส่วนของด้าน หลายๆท่านที่กำลังเข้าไปใน
ด้านในตัดผมแถวก็ตัดผมได้นะครับ
เจดีย์นะครับ ก็คือในส่วนทางด้านด้านนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็คือ ย้ายจุด บูชาดอกไม้ธูปเทียนก็อยู่ใกล้ๆกับ เจดีย์นะฮะแล้วก็ ที่ดอกไม้ธูปเทียน
อนุโมทนาสาธุการนิยมนะให้โชคดีขอให้มีมากมาก สุโขโมทนาจ้ะ เอามาตรงนี้โยม เหรียญโชคดีตลอดกาลร่ำรวยตลอดปีเป็นเศรษฐีตลอดกาลแก้ปีชงตกปีเกิดเปิดภาพหนุนดวงเหลือตรงนี้ประมาณสามสิบเหรียญสุดท้ายรุ่นโชคดีตลอดกาลสุโขโมทนานิยมนะขอโยมจงดวงดีมีลาภมากสองร้อยบาทโยมสร้างบารมีนะนะเมตตามหานิยมเพียง
ขออนุญาตถอดหมวกนะครับ
สาธุเรียกปัจจัยให้เจ้าหน้าที่จะอนุโมทนาเนื้อเงินแท้ลงยาแดงโชคดีตลอดกาลเหลือแค่สองเหรียญโยมสุดท้าย
แล้วก็ไปกราบ ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ทางนู้นนะครับ
โยมลุกขึ้นมาแล้วก็เอามือมาลองขาหลวงพ่อจะได้มีพื้นฐานที่มั่นคง สาธุนะอิติสุขโตอารังพุทโธนะโมพุทธายะยะจงได้ยะจงมียะจงเป็นเศรษฐีพุทโธโภคาระมาเงินมีธโมโภคาระมาเงินมีสังโฆโภคาระมาเงินมีนะโมพุทธายะยะจงได้ยะจงมียะจงเป็นเศรษฐีลูกหลานได้บูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อปลดหนี้ขนาดพระบูชาห้านิ้วปลดหนี้ปฏิทิเต เพียงสาธุเลขหลังองค์หลวงพ่อห้าหกสองขอให้โยมโชคดี สาธุโชคดีจากณเมตตาณมหานิยมเพียงรวยโชคดีร้อยบาท
คาถาบูชา
พวกนี้วันเกิด Happy Birthday ล่วงหน้าโยมเกิดเดือนมีนาเดือนเดียวกันขอให้โยมโชคดีถ้าเกิดวันที่เก้ามีนา
ก็ไปเขา
จะครบสามรอบสามสิบหกปีวันที่เก้าโยมนะเมตตาเงินมาลาภมีนะโมพุทธายะนะเมตตาจิตตังนะเมตตาจิตเพียงรวยโชคดี สาธุโชคดี อนุโมทนาสาธุนะโยมนะ สาธุลงยาแดงหนึ่งเหรียญสาธุจากอันเพียงสาธุ ห้าสี่แปดขอให้โยมโชคดี สาธุเลขหลังหลวงพ่อขอให้โชคดีนะโยมนะ
แต่แล้วก็มาถึง หลังจากที่กราบขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
สาธุโชคดีจ้าให้ร่ำรวยนะจ๊ะ
ลุ้นรางวัลนะครับ ลุ้น
สาธ
ปิงปองนะครับลูกปิงปอง
ุ
เพื่อที่จะ
อนุโมทนาสาธุการโยม
เสี่ยงโชคนะ เสี่ยงโชคก็ คนละหน่อยนะครับ หลักการฆ่าเชื้อนะครับ
อนุโมทนาสาธุการจ้า เอารับเลยจ้า แบมือมานะสาธุนะอิติสุขโตอารังพุทโธนะโมพุทธายะยะจงได้ยะจงมีลูกหลานได้บูชาเหรียญเศรษฐีเนื้อเงินแท้ลงยาแดงกลับไปขอให้ลูกหลานดวงดีนะพ่อนะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยดีเป็นเศรษฐีเมืองไทยนะเมตตาเงินมาลาภมีเพียงรวยโชคดี อนุโมทนาสาธุให้โชคดีจ้ะให้ร่ำรวยกันทุกคนนะเพียงรวยโชคดีสุขขอโมทนาจ้ะ ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะ สาธุจ้ะ
นะฮะก็คือ ล้วงได้เลขนี้แหละครับ
สองร้อยบาทสาธุ
ผมก็จะไปเสี่ยงโชคนะครับ
นะเมตตานะมหานิยมเพียงรวยโชคดีตลอดกาลร่ำรวย จะได้ไป
ก็ มาถึงการเสี่ยงโชคของคุณภรรยาของผมนะครับ
โยมก็จะได้ไปสองเหรียญโยม สามร้อยบาทเท่ากับโยมได้มีส่วนในการเทพื้นคอนกรีตสารเทพื้นคอนกรีตลานวัด
เลขแรกนะครับ
นะโยมนะได้จ้ะเทพื้นคอนกรีตลานวัดนะโยมนะให้โชคดีสาธุสุขโขโมทนาจ้ะ
อ่ะ เนี่ยเลขนี้ดูยากนะครับไอ้หกกับเก้านี่ครับมันมันไว้ใจไม่ได้นะฮะ
อนุโมทนาสาธุการนะคุณโยมนะ ให้โชคดีจ้ะ เทพื้นคอนกรีตหนึ่งตารางเมตรสามร้อยบาทโยม
แต่เราล้วงมาแล้วนะครับ ก็ต้องเสี่ยงดูฮะ
สาธุ
อ่ะอันนี้คือ
ดูเบอร์ด้านหลังโยม
เลขของภรรยาของผมที่ได้จับไข่
สาธุโชคด
ได้ใน
ี
ในคลิปนี้นะครับ
อนุโมทนาสาธุ
เนี่ย ก็จะเอาไปเสี่ยง
สาธุโชคดีจ้ะ
ซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ให้ร่ำรวยนะคุณโยมนะ ให้โชคดีถ้าเทพื้นคอนกรีตสามร้อย สาธุนะโยมนะโชคดีจ้ะ ให้สำเร็จประโยชน์ที่ปรารถนาทุกประการโยม อนุโมทนา สองร้อยบาทโชคดีตลอดกาล
หลังจากที่หลายๆท่านได้เสี่ยงโชคมาแล้วนะครับได้ล้วงไข่ลูกปิงปองแล้วก็มาเสี่ยงโชคกัน
เหรียญโชคดีตลอดกาลเนื้อเงินแท้เหลืออยู่สองเหรียญโยม
ข้างๆวิหารหลวงพ่อปลดหนี้นะฮะ
สาธุโชคดีจ้ะเพียงรวยส่วนเนื้อทองทิพย์นั้นเหลืออยู่ยี่สิบห้าเหรียญ
ในส่วนครอบครัวสายบุญทัวร์ก็จะไปทำบุญปล่อยปลานะครับ
เหรียญละสองร้อยบาท
อยู่ทางด้านนู้นนะครับทางด้าน
ให้โชคดีจ้ะ
ทางด้าน
สาธุ
โบสถ์
อนุโมทนาสาธุการนะโยมนะ
ด้านนู้นนะครับ
สาธุ
ทางด้านนี้ก็คือในส่วนศาลพญานาคานะครับ เดี๋ยวครอบครัวสายบุญทัวร์จะปล่อยไปปล่อยปลานะฮะ ในส่วนของด้านทางด้านกลางวันนะฮะก็จะมี ของฝาก วางจำหน่ายกัน หลายๆเจ้าเลยนะฮะถ้ามาช่วงกลางวันนะครับ แต่ถ้ามาช่วงเย็นนะฮะ ก็คงจะทยอยเก็บกันนะฮะ สำหรับ คลิปที่แล้วผมมาช่วงถึงนี่ประมาณห้าโมงกว่าแล้วเก็บกันหมดแล้วนะฮะ นี่คือส่วนปลาที่ครอบครัวสายบุญออนทัวร์จะไปปล่อยนะครับ ผมก็จะปล่อยจำนวน สิบสอง ตัวนะครับ
จ้า อย่างละสามตัว จ้า จ้า
ก็มีปลาหลายชนิดนะครับ นี่คือทางด้านความหมายของปลาแต่ละชนิดนะฮะ ปลาไหลนะครับ
อันนี้ก็สามนะคะ
ก็เป็น
เอาไหวก็สามนะคะ
เงินทองไหลมาที่มาปลาหมอ โรคภัย ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ปลาดุก ศัตรูที่คิดร้ายก็จะ แพ้ภัยแล้วก็แคล้วคลาดนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ ก็ให้ลูกหลานขยันหมั่นเพียร ในส่วน ปลาสวาย เงินทองก็คล่องตัวนะฮะ
จ้า
ปลาช่อนฮะก็ช้อนเงินช้อนทอง ปลาบูก็ต่ออายุให้กับ คุณพ่อและคุณแม่นะฮะ ทางด้านกบนะฮะก็คือเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หอยขมฮะ ก็แคล้วคลาดจากอันตรายเดินทาง
ไม่มีหรอกจ้ะยาย
ปลอดภัยทุกเส้นทาง ส่วนสภาพนะครับก็คือภัยคุกคามต่างๆก็จะหายไปจากตัวเราและครอบครัวเรานะฮะ ส่วนปลาดุกเผือกก็เสริม บุญสร้างบารมี ในส่วนของกำลังวันนะฮะของแต่ละท่านจะเกิด ไม่ตรงกันนะครับสำหรับวันจันทร์นะฮะก็คือ ต้องปล่อย สิบห้า ตัวนะวันอังคาร แปด ตัววันพุธ กลางคืน สิบเจ็ด ตัววัน พุธ
จ้าไม่เป็นไรจ้าใจเย็นๆจ้า
กลางคืน สิบสองนะฮะขออภัยก็คือกลางวัน สิบเจ็ด กลางคืน
จ้า
สิบสอง วันพฤหัส สิบเก้า วันศุกร์ ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ สิบ ตัววันอาทิตย์ เก้า ตัวนะครับ นี่คือความหมายของปลาแต่ละชนิดนะฮะที่ หลายท่านที่มาทำบุญแล้วนะครับ ก็
จ้า
ปล่อยปลาก็ได้
สิบสองตัว
ความสุขหลายๆอย่างนะครับเพราะความหมายของสัตว์แต่ละชนิดนะฮะก็ มีความหมายดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปปล่อยปลาพร้อมๆกันกับครอบครัวสายบุญตัวกันเลยนะครับ นี่ก็คือปลาจำนวน สิบสอง ตัวนะครับ ที่ ครอบครัวสายบุญตัวได้ ซื้อจากแม่ค้านะครับ แต่ส่วนนี้ก็คือเป็นคาถาปล่อยปลานะฮะเป็น เอาไปท่องก่อนนะครับก่อนที่เราจะปล่อยปลาลงสู่ อันนี้ก็คือ เขื่อน
อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
จ้ะ
อ่างเก็บน้ำ
ลาดกระทิงจ้ะ
ลาดกระทิงนะฮะ เราก็เดิน ทางไปปล่อยปลากันเลยนะครับ ปล่อยกบ
อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร
น้ำลาด ส่วนน้ำกระทิงครับ อ่างเก็บน้ำลาดกระทิง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครอบครัวสายบุญออนทัวร์มาทำบุญที่วัดพระธาตุวาโยนะฮะ หรือวัดห้วยน้ำซับอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมในคลิปนี้แล้วนะครับขอทุกท่านจงมี แต่ความสุขนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับ
สาธุเพียง สาธุโชคดีจ้ะ